ทั้งหมดของรอบๆบ้านพี่ลัดดานี่คือเป็นของพี่ลัดดาเลยป่ะผักตรงเนี้ย
ใช่ใช่ สองเอเคอร์ครึ่ง
สองเอเคอร์
เออเพราะว่าอายุเยอะแล้วไงจะหกสิบแล้วแล้วก็มาทำเพราะลูกชายบอกแม่แม่พักได้ละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้พัก
ปลูกผักไม่ได้พักนะพี่ลัดดาไม่ได้พัก
ไม่ได้พักไม่ได้พัก
สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะจาก Fernnzy Style ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองที่เฟิร์นอยู่ที่ Big Island ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งทุกคนก่อนที่เฟิร์นจะมาที่ Big Island ใช่ไหมมีเพื่อนจาก Facebook เนี่ยทักเข้ามาหาเฟิร์นว่าน้องเฟิร์นถ้าอยากจะไปเที่ยวที่ Big Island อ่ะพี่มีคนที่รู้จักเขาทำอาชีพปลูกผักออร์แกนิกขายอยู่ที่ Big Island ทุกคนเลยตัดสินใจขอ contact แล้วก็ติดต่อไปเยี่ยมชมสวนผักออร์แกนิกคือเฟิร์นอะแอบตื่นเต้นนะเพราะนี่จะเป็นครั้งแรกที่เฟิร์นจะได้สัมภาษณ์คนที่เฟิร์นไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเฟิร์นและทุกคนจะได้ไปสัมภาษณ์พี่ลัดดาพร้อมๆกันในวันนี้เพราะปกติแล้วว่าทุกคนคนไทยที่อยู่ที่อเมริกาใช่ไหมก็จะทำอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านอาหารหรือบริการการทำอาชีพปลูกผักออร์แกนิกอะเฟิร์นไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยทุกคนก็เลยปะตัดสินใจว่าเราต้องไปหาพี่เขาแล้วแหละไปค่ะเดี๋ยวเราต้องขับรถอีกประมาณเกือบสองชั่วโมงเพื่อที่จะไปหาพี่เขาที่บ้านตื่นเต้นอะ
อืม
เราขับรถกันมานะทุกคนคือข้างทางเห็นได้ชัดว่าเป็นสีดำๆเนาะแล้วก็แบบคือ Big Island อะคือสมชื่ออะคือใหญ่จริงเจอแต่ภูเขากว้างๆใหญ่ๆเต็มไปหมดพี่โกอีหินข้างๆอะมันคือลาวาใช่ไหม
ไม่ใช่ คือมันก็มีบางส่วนแต่ว่าส่วนมากที่เห็นเป็นหินหินอ่ะมันคือมันเป็นหินที่มันออกมาตอนที่ภูเขาไฟระเบิดส่วนลาวามันก็คือหินลาวามันก็แห้งแล้วมันก็แข็งกลายเป็นดำๆซึ่งผิวสัมผัสถ้าไปดูใกล้ๆมันจะต่างกันใช่
ลาวา ต่างกัน อ๋อเพราะว่าลาวามันก็จะเป็นแบบเป็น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 ทางอ๋อ
ลื่นๆอ่ะเออมันจะเป็นคลื่นๆลื่น
อร่อยไหมคะ
ๆได้อยู่นะ
ไปรับโดนัทยังเมื่อกี้เรียกโกะ
ยัง
เอายัง
อ่ะได้เออ
โกะเห็นไหม อืม
Right on. Thank you.
Thank you
You folks enjoy, okay?
Thank you thank you
Have a good day.
แม่
เป็นเหมือนโดนัทแล้วก็เป็นไส้ครีมข้างใน
เออ ใช่
แถวนี้นะทุกคนเท่าที่เฟิร์นขับรถผ่านมาคนปลูกต้นไม้กันเยอะอ่ะคือมันจะเป็นไม่เหมือนพื้นที่ที่เราขับรถมาคือมีแต่ความแห้งแล้งมือแต่แบบหินลาวาใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นต้นหญ้าเล็กๆแต่ตรงนี้คือไม่ใช่เลย เฟิร์นว่าบ้านหลังนี้แหละทุกคนใช่ไหมคะพี่โกอ่าใช่อ่ะเราหาที่จอดรถค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ยังอยู่กับพี่ลัดดาละค่ะสวัสดีค่ะพี่ลัดดา
สวัสดีสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยมาเจอพี่ลัดดาไม่เคยเจอมาก่อนพี่ลัดดานี่คือทั้งหมดของรอบๆบ้านพี่ลัดดานี่คือเป็นของพี่ลัดดาหมดเลยป่ะผักตรงเนี้ย
ใช่ใช่อืมสองเอเคอร์ครึ่ง
สองเอเคอร์
ค่ะครึ่งแล้วก็บ้านเราก็คงประมาณเท่าไหร่หกไร่กว่าใช่ไหม
หกไร่ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละอืม
พี่ดาฟ้าเฟิร์นไปไปชมสวนหน่อย อันนี้ก็คือถ้าที่ไทยก็คือผักสลัด
ใช่จ้ะผักสลัดมันก็มีนิดหน่อยที่แบบว่าพี่ก็ปลูกไปเรื่อยๆคือแบบก็มีต้นหอมมั่ง
ต้นหอมด้วย
อันนี้รู้จักหรือเปล่า
อะไรอะคะ
บ้านเราเขาเรียก ผักชีฝรั่งที่เขากินกับลาบหรือว่าเฝอไง
ทำไมมันอันใหญ่อะ
อันนี้อ๋อ
โอ้
เออ
ไม่พี่ระดาเฟิร์นเคยเห็นแต่มันเรียวๆมันไม่ใหญ่ขนาดนี้อะ
เหรอปุ๋ยมันดีมั้ง
พี่ระดาปลูกผักได้สวยมากเลยค่ะ
ต้องยกให้สามี
เหรอ
<laughs> ใช่
สามีพี่เป็นคน
คนอเมริกันค่ะมาจากนิวยอร์ก
อเมริกัน อ๋อ
อืม
อุ้ยเห็นแล้วน่ากินมากเลยพี่ระดาคือตรงนี้คือเป็นเนอร์เซอรี่ผักหมดเลย
ใช่ อันนี้ก็คือเราก็ตัดได้พอพอมันโตมาก็ตัดขาย แต่ว่าส่วนมากแล้วที่ที่ลงเม็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เอามาไว้ในห้องนี้ เพราะว่ามันมันล่มจาก
อันนี้ก็คือพี่ดาก็ทำเองด้วย
ต้นไผ่ ทำกันเอง
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่าง
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ทำกันเองหมด สามีส่วนมากเราก็ช่วยนิดๆหน่อยๆจ้ะ
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันต่อสองเอเคอร์ไม่รู้ถามนี้จะหมดหรือเปล่า <laughs> พี่ดาปลูกผักอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณสี่ห้าปีนะตั้งแต่เราได้ได้ที่ดินที่นี่ไงเมื่อก่อนพี่ก็แบบทำมาเยอะสวนดอกไม้แล้วก็โรงงานเสื้อผ้า
โรงงานเสื้อผ้าด้วย
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์มาจบที่ร้านอาหารร้านอาหารเสร็จแล้วก็มี
อ๋อ
food truck
โอเคทำ food truck มาด้วย
ค่ะแล้วก็ขายหมดละ
ก็เลยแต่คือตอนนี้ก็คือมา
เออเพราะว่าอายุเยอะแล้วไงจะหกสิบแล้วแล้วก็มาทำเพราะลูกชายบอกแม่แม่พักได้ละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้พัก
ปลูกผักไม่ได้พักนะพี่ระดาไม่ได้พัก
ไม่ได้พักไม่ได้พัก คือมันไม่มี overhead เยอะไงคือมันก็มีอยู่แต่ว่าตอนนี้เราก็แก่แล้วก็คือแบบหากินนิดๆหน่อยๆไม่ต้องแบบเหนื่อยเยอะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือพี่มาอยู่ที่ Big Island ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบจากไทยมาอยู่
ไทยจากไทยแล้วก็มาอยู่นี่เลยสามสิบกว่าปีที่แล้ว
สามสิบปีที่แล้วคือ move จากไทยมาอยู่ที่นี่
อือฮึอือฮึแต่ไม่เคยไปอยู่ที่อื่น
หรอทำไมไม่อยากไปอยู่ที่อื่นบ้างอะพี่ระดา
ที่นี่มันคล้ายๆกับบ้านเราแล้ว
เออแต่จริงใช่
อากาศอากาศดีที่สุด
เหรอคะ
ใช่หน้าร้อนหน้าหนาวคือแบบว่าอยู่ในนี้หมดหิมะตกเอยอะไรเอย
มีหิมะตกด้วย Big Island
มีก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลย
อ๋อใช่ตอนที่เฟิร์นบินมาเฟิร์นเห็นมีหิมะอยู่บนภูเขา
ใช่สองภูเขา
อ๋อแล้วก็มีฝนตกมีร้อนมีหิมะมีทุกฤดู
ต้องไปเที่ยว ใช่ก็คือไปไปรอบเกาะเนี่ยไปอีกนิดนึงก็เปลี่ยนอากาศก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ใช่ไหม อืมพวกผักผลไม้อะไรเหมือนบ้านเราทุกอย่างไม่ไม่อดไม่อยากว่างั้นเถอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็คนที่นี่ก็คืออยู่กันแบบง่ายๆ
สบายสบาย
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้มาจากเมืองหลวง <laughs> เรามาจากอำเภอเชียงดาวบนเขาเชียงใหม่จ้า
อ๋อเหรอคะมาจากเชียงใหม่นี่ก็เด็กเชียงใหม่
อ้าว
บาดใจเชียงใหม่ขนาดนั้นคือไปเรียนมาอยู่ห้าปี
อื
ก็
มเรียนมหาลัยเชียงใหม่
อู้ได้พ้อง
อู้ได้พ่อง
เอ้ยได้พอ
เออ
คนเชียงใหม่มามามาเจอกันแล้ว
แล้วเชียงใหม่
พี่ดาบอกพี่ดาเอาไปขายใน farmer market ด้วยใช่ไหม
ใช่
คือขายทุกอย่างที่พี่ดาปลูก
อันไหนก็เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็ไปขาย
ผักอะไรที่ขายดีสุด
สลัด
คือผักลงเมื่อกี้
ใช่ mix สลัด ซื้อขายอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณยี่สิบห้าถุงถุงละห้า
mix salad ห้าอะไร
ห้าออนซ์
ถ้าเอาถุงหนึ่งเท่าไหร่คะ
ห้าเหรียญ
พี่ระดาการที่พี่รักมีแค่อาชีพเดียวคือปลูกผักออร์แกนิกส่งขายอย่างเงี้ยรายได้ต่อเดือนดีไหมคะ
ก็พออยู่ได้นะเพราะว่าก็ประมาณ สองพัน กว่า สามพัน ก็แล้วแต่
อือฮึ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำใหญ่โตเนาะ
ค่ะ
ขายแค่อาทิตย์ละครั้ง
อันนี้ก็เป็นอีกโรงเรือนหนึ่ง
ใช
คือพี่รามีห้าโรงเรือน
่
มะเขือเปราะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
อันนั้นมะเขืออ่าอิตาเลียน
เฟิร์นชอบมะเขือเปราะเฟิร์นเข้าไปดูข้างในได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ได้ได้ บ้านเรากะเพราเขาเรียกอะไร
กะเพรา กะเพรากะเพรากะเพรานั่นน่ะแต่หนูเอาออกจากเกาะฮาวายไม่ได้อ่ะคือผลผลิตทุกอย่างที่เป็นการเกษตรหรือดอกไม้หรือสัตว์อะไรเงี้ยค่ะเอาออกจากฮาวายไม่ได้เลยเขาห่วงมากแต่หนูขอเก็บไปทำกับข้าวกินวันนี้ได้ไหม
กะเพรา โอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ได้ได้ทำกับทำกับข้าวกินกันหรือเปล่า
พักอยู่ที่ Airbnb มีครัว
โอ้ โอเคพอดีเลยเก็บไปเลยจะเก็บอะไรไปกินก็เก็บไม่ห่วง
จะเอาต้นกะเพราใช่ไหมน้องหมี
ใช่ค่ะ
เออน้องหมีน้องหมีต้นนี้ดีกว่า
เอาแล้ว
กะเพราพิเศษ
<laughs>
เด็ดไปสักสองสามต้นดีกว่า
เดี๋ยวไปฝากไปฝากเพื่อนไปฝากเพื่อน
สองสามใบ อันนี้ลงไก่
ไปเหยียบขี้ไก่หน่อยเด้อ
น้องไก่ ข้างในเต็มเลย
มีทั้งไก่ทั้งเป็ด อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนที่แบบว่ามันมันยังเล็กเพิ่งซื้อมาอันนี้อ่าสี่สิบเก้าตัวในนี้
อ๋อ
โอ้ยเก็บไข่
อ๋อนี่เก็บไข่ นี่มีไข่ด้วยหนึ่งฟอง
อ่ะอยู่ในนี้ อันนี้ไข่เป็ด
ไม่ไม่ใช่ไข่ไก่สีขาวที่อเมริกาใช่ไหมคะนี่ไข่เป็ด
เดี๋ยวดูไข่ไก่ขาว
เออพี่พิรดาทำไมต้องมีไข่ไก่สีขาวและไข่ไก่สีน้ำตาล
มันเป็นพันธุ์มันอะและอันนี้คือไข่ขาวเนี่ยคือแบบว่ามันผลิตไข่ได้เยอะกว่าคือฉะนั้น เออเขาก็เลยนิยม
พี่ลัดดาคือวันหนึ่งอะเก็บไข่ได้ประมาณกี่ฟองคะ
ยี่สิบสี่ฟอง
ยี่สิบสี่ฟองหูแล้วพี่ลัดดาขายโหลละเท่าไหร่
สองโล อ่าสิบสองเหรียญ
สิบสองเหรียญ
จ้ะ
โห จริงไหมคะที่ไข่อะเนี่ยเนี่ยถ้าเอาออกมาจากตัวเขาอย่างเงี้ย
อือหือ
เราไม่ต้องเก็บใส่ในตู้เย็น
ใช่ใช่ไม่ต้องเก็บใส่ตู้เย็นเลย
เพราะอะไรอะคะ
เขามีไอ้ protection อยู่แล้วไงแบคทีเรียเข้าไม่ได้ถ้าเราเอาไปล้างเอาไปเช็ดหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องเอาเข้าตู้เย็นถ้าเราไม่เช็ดไม่อะไรเราก็วางไว้ตรงนั้นได้เป็นสองสามอาทิตย์ไม่เสีย
อือหือ อือหือ
เวลาพี่เก็บไข่พี่ก็จะไปวาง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 ไว้
ข้างนอกตู้เย็น่
ใช จนกว่าพี่จะไปขายพี่ก็
อืม
ทำความสะอาดแล้วก็ไปขายเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลูกค้าบางทีเขาก็จะสั่งว่าเอาแบบไม่เช็ดนะเพราะว่าเขาจะไปวางไว้ข้างนอก
อ่า
อือฮึ
พี่ดาบอกว่าที่นี่มีโซลาร์เซลล์บ้านพี่ดา
ใช่ใช่โซลาร์เซลล์
คือใช้แต่โซลาร์เซลล์ทางบ้าน
ใช่ค่ะ
รอดจังเลยอ่ะแบบชีวิตแบบ cool ๆอ่ะพี่ระดาชีวิตแบบ
ใช่ใช่ก็อย่างนี้แหละคือ
cool ๆแล้วแบบพอเพียง
ว่าอย่างนั้นพอเพียง
มากอ่ะโอ้ย
บ้านนั้นนี่ก็ปลูกกันเอง
ปลูกบ้านเอง <laughs> ไม่ได้นะ คือจะไม่เสียเงินกับอะไรเลยไม่ได้
ไม่ใช่อันอันนี้คือสามีกับลูกชาย
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ปลูกบ้านอยู่เองอีก
แล้วก็จ้างเข้ามาทำเกี่ยวกับท่อน้ำเอ่ยไฟเอ่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำไม่เป็นทำไม่ได้
เจ๋งมากเลยพี่ลัดดา อันนี้ลิ้นจี่พันธุ์อะไรอะคะ
ลิ้นจี่ก็ลิ้นจี่เพราะว่ามันปีแรกที่มันออกลูกมันไม่ค่อยหวานแต่มันจะเปรี้ยวหวานถ้าคนชอบเปรี้ยวหวานเนี่ยอร่อยเหมือนกัน
โอเคลิ้นจี่ก็ กินโชว์กินโชว์เลย
ไม่มีนะจักรพรรดิอะลิ้นจี่ก็ลิ้นจี่เนี่ยแหละ
อืม
อร่อยอะ
โอเคป่ะ อืมปีแรก
ปลูกทุกอย่างได้ดีมากคืองามมากลูกเริ่มเลยทุกคนดูนี่ มะนาวมะนาวพิรดา
เนี่ย
ฟันขอสักสามสี่ลูกได้ไหม
ได้เอาเก็บลูกใหญ่ๆนะเพราะว่าลูก
เพราะว่าฟันจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ต่อเดือนเนี่ยพี่ระดามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะ
ก็มีค่าน้ำค่า insurance เราก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะค่าเคเบิลก็เจ็ดสิบกว่าเหรียญค่าไฟไม่มี
อ่ะฮะ ฟันรู้สึกว่าแบบแทบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยอ่ะ
ใช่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 เพราะว่าสวนแล้วก็ pay off เรียบร้อยคือไม่มี
ผลผลิตก็ขายได้
ใช่
กินก็ได้ด้วยกินเอง่
ใช คืออยู่แบบพอเพียง
สุดๆอ่ะ มันชอบจังเลย พี่ระดาบอกว่าโรงเนี้ยเริ่มมีปัญหาก็คือเป็นเชื้อรา
ใช
ก็คือ่ถ้าเชื้อรามันเริ่มคือมันก็จะแพร่ไปทั้งโรงเลยใช่ไหมคะ
อ่ะฮะเป็นที่ที่ดินที่เราใส่หรือว่าอ่าอากาศมันเปลี่ยนเพราะว่ามันร้อน
อื
หรือว่ามันมันมันเปียกเกินไปหรืออะไรเงี้ย
ม อ๋อแล้วคือถ้าอย่างนี้พี่ดาคือจะจะถอจะถางให้ทั้งหมด
ใช่อันนี้ก็รอพรุ่งนี้หรือวันพุธใช่ไหมคะเขาสั่งก็จะมาตัดให้หมดแล้วก็
ค่ะ รื้อหมดเลย
จะพัก รื้อหมดแล้วก็พักไว้สักพักหนึ่ง
เนี่ยตอนนี้ทุกคนก็คือเป็นราใช่ไหมคะใบมันกรอบเลยอะ
ใช่ใบมันกรอบ
แล้วแล้วลองผิดลองถูกนานไหมแบบว่า
ก็ทุกวันละจ้า
คือพูดง่ายคือตั้งแต่มาทำก็ลองผิดลองถูก
ก็ต้องก็ต้องปรับ ใช่ก็ต้องปรับปรุงอ่าฮะปรับปรุงไปเรื่อย
มีปัญหาให้แก้ตลอด คือตอนที่เฟิร์นขับรถมาบ้านพิรดานะเฟิร์นก็คิดว่าแบบพิรดาใช้ชีวิตยังไงอะคือบ้านอยู่ไกลจากตัวเมืองมากแต่คราวนี้คือเฟิร์นได้คำตอบแล้วคือเหมือนตรงนี้เป็นทุกอย่างอะคือเราสามารถที่จะอยู่อาศัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแล้วก็แบบสบายสบายใจเนาะ
ๆอือฮึ ใช่ใช่ ใช่ สบายใจ
พิรดาคิดว่าอยากจะกลับไปอยู่ในเมืองอีกไหมคะ
ใหม่
คือคิดว่านี่แหละคือทุกอย่างละบั้นปลายอยู่ที่นี่ละ
ใช่ใช่ อือฮึ
คือที่นี่ก็คือเป็นคำตอบ
ใช่
ของพิรดาจากการใช้ชีวิตมาลองผิดลองถูกมาหลายอย่างหลายธุรกิจ
อือฮึอือฮึ ใช่หลายธุรกิจอันนี้คือคือลงตัวที่สุด <laughs> อันนี้คือใช่ใช
อย่างที่พี่ดาบอกว่าพี่ดาเคยอยู่บ้านหลังใหญ่มีสระว่ายน้ำ
่ อือฮึ
แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง
ใช่มันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างอันนี้คือความสุขสุขใจสบายกายก็สบายเราได้ออกกำลังเพราะว่าเราไม่ได้โหมทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เช้าเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วก็พัก ทำสวนที่นี่ไม่ต้องกลัวงูเพราะว่าเขากำจัดหมดเขา
คือฮาวายไม่มีงูเลยสักตัว
ไม่มีงูเลยสักตัวค่ะ
ทั้งห้าเกาะหรือว่าแค่ที่ Big Island
เท่าที่รู้
เท่าที่รู้ <laughs> ใช่ใช่แต่ว่าคิดว่าทั่วทั้งเกาะเพราะว่าเขาจะกำจัดหมดไม่ไม่ให้
เท่าที่รู้กัน Big Island
เพราะอะไรอ่ะพี่ระดา
มีงู เพราะว่าเขามีนกที่ว่าเขาสงวนไว้เขาถ้าถ้ามีงูแล้วงูมันจะไปกินไข่
อ๋อ
ไข่นกที่เขาสงวน เขาต้องกำจัดหมด
สบายใจเลยทำสวนไม่ต้องกลัวงู
เนาะมาจากงูกลัวอย่างเดียวก็คือตะขาบ
อ๋อมีตะขาบ
ตะขาบเยอะจ้ะ
มีตะขาบเยอะ
อือฮึ
พี่ระดาเดี๋ยวเฟิร์นต้องกลับแล้วเหนื่อยแล้ว
จ้า
เดี๋ยวเฟิร์นต้องไปรับเพื่อนที่สนามบินอีกวันนี้เฟิร์นรู้สึกแบบมันหายใจเต็มปอดอ่ะมันสดชื่นแล้วก็มันเฟิร์นได้พลังงานดีๆจากพี่ระดาในการใช้ชีวิตด้วย
thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า
ขอบคุณ <laughs> พี่ระดามีอะไรจะฝากไว้ไหมคะถ้าแบบใครอยากจะมาทำแบบการเกษตรแบบพี่ระดาอย่างเงี้ย
ก็ทำได้นะแต่ว่าที่ดินที่นี่แพงมากหายากด้วยตอนนี้
ที่ Big Island
ใช่ที่ Big Island แต่ว่าเราก็เริ่มต้นได้นะ ปลูกหลังบ้านใช่ไหมผัก ปลูกผักไว้กินอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวถ้าใครอยากจะมาเที่ยว Big Island แล้วอยากจะมาซื้อผักกับพี่ลัดดาติดต่อยังไงได้บ้างคะ
อ๋อไม่ต้องซื้อจ้ามากินได้เลย
โอ้ยน่ารักจังเลย
<laughs> มากิน มากินได้เลยมาเที่ยว
ขอบคุณมากค่ะพี่ลัดดาเดี๋ยวเฟิร์นต้องไปแล้วขอบคุณมากขอกอดหน่อยโอ้ยดีใจมากเจอพี่ลัดดาวันนี้นะคะ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า จ้า
ค่ะโอเคบ๊ายบาย
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าคนไทย <laughs> คนไทยคนไทยคนเจียงใหม่
นะคะ เราใช่ไหม คือการที่เฟิร์นได้มาหาพี่ลัดดาในวันนี้นะทุกคนมันไม่ใช่แค่เฟิร์นอะมาเยี่ยมชมสวนผักออร์แกนิกของพี่ลัดดาแต่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นได้แง่คิดในการใช้ชีวิตอย่างที่พี่ลัดดาเขาพูดว่าชีวิตอะสุดท้ายมันไม่ต้องการอะไรเลยคือต้องการแค่ความสบายใจแล้วก็ความสุขและที่สำคัญคือชีวิตที่ไม่มีหนี้สินคืออย่างพี่โกะพี่โกะก็บอกว่าพี่โกะอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะแบบปลูกผักใช่ไหม
ใช่ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะปลูกจริงจะมาปลูกที่ Big Island
อ๋อเพราะไม่มีงู
เพราะไม่มีงูกลัวเป็นคนไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลาน
<laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เฟิร์นฝากคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่ง subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เฟิร์นกับพี่โกะได้ทำคลิปดีๆในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย มาฮา
มาฮัลโหล